สวัสดีครับ Happy ขี้เล่าใน EP ที่ 2 นี้ เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องกีฬาเซปักตะกร้อที่กำลังเป็นกระแสความสนใจของชาวต่างชาติในขณะนี้ ซึ่งชาวต่างชาติต่างก็ให้ความสนใจเมื่อเห็นการเล่นของนักกีฬาแล้วต่างก็ทึ่งไปตามๆกัน ซึ่งรายการทีวีของต่างประเทศก็ได้นำข้อมูลวิธีการเล่นทั้งรูปแบบที่มาทำสครูปข่าว และที่นำไปโชว์ในรายการก็มีเยอะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และยิ่งมีกระแสมากขึ้นเมื่อมีกีฬาที่คิดขึ้นใหม่ แล้วนักกีฬาไทยไปสร้างเกียรติประวัติพร้อมโชว์ฝีไม้ลายมือเอาไว้ นั่นคือกีฬาเทคบอล ที่การเล่นนั้นผสมผสานเอากีฬาเทเบิลเทนนิสผสมกับกีฬาฟุตบอลเข้ามาไว้ด้วยกัน แต่นักกีฬาไทยนั้นเหนือกว่า ดัดแปลงเอาทักษะของการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อผสมผสานเข้าไปด้วยทำให้ดูมีสีสัน ดุดัน สวยงาม และเป็นที่ชื่นชอบจากผู้ชมทั่วโลก ในส่วนของกีฬาเทคบอลทางแอดจะหาเวลามาเล่าใน EP ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้เรามาโฟกัสกับกีฬาเซปักตะกร้อกันต่อนะครับ ถ้าใครเคยไปวัดพระแก้วมรกตลองสังเกตภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2328 เป็นปีที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นปีที่ 4 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่ 1 ซึ่งภาพศิลปะเรื่องรามเกียรติ์มีภาพหนุมานกำลังเล่นตะกร้ออยู่ท่ามกลางกองทัพลิง เพื่อแสดงไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ ในส่วนของประวัติตะกร้อนั้น มีบันทึกมาตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2133 จนถึงปัจจุบัน แต่ทางแอดจะขอเล่าพอเป็นสังเขปนะครับ เพราะถ้าลงรายละเอียดลึกๆเยอะจนเกินไปแล้ว ก็จะใช้เวลาในการเล่านาน งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ในพ.ศ. 2133 ถึง 2149 ในยุคของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ โดยประเทศไทยมีชื่อเดิมว่าประเทศสยาม และมีกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง คนไทยหรือคนสยามสมัยนั้นมีการเริ่มเล่นตะกร้อที่ทำด้วยหวาย และเล่นเป็นแบบตะกร้อวง ในพ.ศ. 2199 ถึง 2231 มีหลักฐานพอจะอ้างอิงได้ว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีคณะสอนศาสนาชาวฝรั่งเศสมาพำนักในกรุงศรีอยุธยา แล้วมีบันทึกของบาทหลวงเรียงโลเน ว่าชาวสยามชอบเล่นตะกร้อกันมาก ในพ.ศ. 2315 เป็นช่วงหมดยุคกรุงศรีอยุธยาเข้าสู่ตอนต้นแห่งยุคสมัยกรุงธนบุรี ได้มีชาวฝรั่งเศสชื่อนายฟรังซัวอังรีตุรแปง ได้บันทึกในหนังสือแล้วพิมพ์ที่กรุงปารีสระบุว่า ชาวสยามชอบเล่นตะกร้อในยามว่างเพื่อออกกำลังกาย ในพ.ศ. 2395 เข้าสู่ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ มีอ้างอิงในหนังสือชื่อ Narrative of a Resident in Siam ของชาวอังกฤษ ชื่อนายเฟรเดริก อาร์เซนิล ระบุว่ามีการเล่นตะกร้อในประเทศสยาม หรือแม้แต่บทกวีในวรรณคดีต่างๆ ของแต่ละยุคแต่ละสมัยก็เกี่ยวพันถึงตะกร้อ อย่างในยุคสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สองครองกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นยุคที่วรรณคดีหรือวัฒนธรรมด้านอักษรศาสตร์เฟื่องฟู ก็มีกวีหลายบทเกี่ยวพันถึงตะกร้อด้วย ยุคตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่สองทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ในพระราชนิพนธ์ร้อยกรองของวรรณคดีเรื่องอิเหนาและเรื่องสังทอง ก็มีบทประพันธ์ถึงตะกร้อด้วยอีกเช่นกัน ต่อมาในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 3 ในบทกวีของสุนทรภู่กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เขียนบทกวีนิราศเมืองสุพรรณก็มีบทประพันธ์ถึงตะกร้อไว้อีกเช่นกัน ในช่วงพ.ศ. 2468 ถึง 2477 สมัยสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 7 ได้มีการปรับปรุงหรือดัดแปลงการเล่นตะกร้อขึ้นหลายรูปแบบ ซึ่งมีตะกร้อลอดห่วง ตะกร้อข้ามตาข่าย ตะกร้อชิงธง ตะกร้อพลิกแพลงและการติดตะกร้อตามร่างกาย ซึ่งคนสยามหรือคนไทยก็มีความชื่นชอบกีฬาตะกร้อกันอย่างแพร่หลายขึ้น รวมทั้งมีการแสดงโชว์การละเล่นตะกร้อตามเทศกาลงานวัดต่างๆ หรืองานโรงเรียน ในพ.ศ. 2470 ได้มีการจดทะเบียนก่อตั้งสมาคมกีฬาสยามอย่างเป็นทางการ โดยมีพระยาภิรมย์ภักดีเป็นนายกสมาคมกีฬาสยามคนแรก ซึ่งได้จัดให้มีการแข่งขันตะกร้อข้ามตาข่ายที่ท้องสนามหลวงเป็นครั้งแรก ต่อมาในพ.ศ. 2472 ก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขวิธีการเล่นตะกร้อข้ามตาข่าย ในพ.ศ. 2502 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทอง หรือเซียบเกมครั้งที่ 1 โดยประเทศพม่าได้นำนักกีฬาตะกร้อ หรือที่พม่าเรียกว่าชินลง มาเล่นตามรูปแบบของพม่าให้ได้ชม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ในพ.ศ. 2504 ประเทศพม่าได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กีฬาเซียบเกมครั้งที่ 2 ก็ได้เชิญประเทศไทยไปทำการโชว์แสดงทีมตะกร้อลอดห่วง แล้วได้รับการชื่นชอบจากชาวพม่าเป็นอย่างมาก ในปีพ.ศ. 2508 สมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดงานเทศกาลกีฬาไทย ซึ่งครั้งนั้น สมาคมกีฬาตะกร้อจากประเทศมาเลเซีย ได้นำวิธีการเล่นตะกร้อที่เรียกว่าเซปักรากาจาริง มาเผยแพร่ให้คนไทยได้รู้จัก ในเชิงเชื่อมสัมพันธไมตรี และเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกติกาของตะกร้อไทยด้วย ทางสมาคมจึงได้ทำการจัดให้มีการสาธิตกีฬาตะกร้อระหว่างไทยกับมาเลเซียขึ้น โดยผลัดกันเล่นตามกติกาของแต่ละฝ่าย คือเล่นแบบกติกาของมาเลเซีย 1 วัน และเล่นแบบกติกาของไทย 1 วัน ในส่วนของกติกาของทั้งสองประเทศมีความแตกต่างกัน ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจ ก็จะยาวไป ก็ต้องขอข้ามส่วนนี้ไปนะครับ เมื่อเล่นตามกติกาของไทย ปรากฏว่าไทยชนะด้วย 21-0 คะแนน แต่เมื่อเล่นตามกติกาของมาเลเซีย ปรากฏว่ามาเลเซียชนะด้วย 15-1 คะแนน แสดงให้เห็นว่าต่างฝ่ายต่างถนัด หรือมีความสามารถในการเล่นตามกติกาของตนเอง แต่แอดก็แอบภูมิใจนะครับว่า ตามกติกามาเลเซีย ไทยเรายังได้มา 1 คะแนน จากนั้นได้มีการประชุมพิจารณาร่วมกัน แล้วกำหนดให้วิธีการเล่นและรูปแบบสนามแข่งขันให้ถือเอาตามรูปแบบของประเทศมาเลเซีย แต่ในส่วนของอุปกรณ์การแข่งขันนั้น อย่างลูกตะกร้อและขนาดความสูงของเน็ต ให้ถือเอาตามรูปแบบของประเทศไทย ในส่วนของคำว่าเซปักตะกร้อนั้น เป็นภาษาของสองชาติรวมกัน โดยเซปักเป็นภาษามาเลเซีย ที่แปลว่าเตะ ส่วนคำว่าตะกร้อเป็นภาษาไทย หมายถึงลูกบอล ในปีพ.ศ. 2508 ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเซียเกมครั้งที่ 3 ได้บรรจุกีฬาเซปักตะกร้อเข้าแข่งขันระดับชาติเป็นครั้งแรก โดยมีทีมส่งเข้าร่วมการแข่งขัน 3 ชาติได้แก่ มาเลเซีย ไทย และสิงคโปร์ ทีมไทยกับทีมมาเลเซียเป็นคู่ชิงชนะเลิศ สุดท้ายทีมมาเลเซียได้ครองเหรียญทองไป ต่อมาพ.ศ. 2510 ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเซียเกมครั้งที่ 4 คราวนี้มีทีมส่งเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นเป็น 4 ชาติได้แก่ ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และลาว ทีมไทยกับทีมมาเลเซียก็ยังคงเป็นคู่ชิงชนะเลิศเช่นเดิม แต่ในครั้งนี้ทีมไทยได้ครองเหรียญทอง สำหรับการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้นในระดับนานาชาติและระดับทวีปนั้น ถูกบรรจุเข้าแข่งขันครั้งแรกในเอเชียนเกมปี 1990 หรือปีพ.ศ. 2533 ที่เมืองปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน อยู่ภายใต้การกำกับของสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติ นอกจากนี้ก็ยังมีกีฬาที่มีรูปแบบคล้ายๆตะกร้ออยู่อีกนะครับ อย่างทางประเทศจีนจะมีการเตะลูกหนังปักขนไก่เรียกว่าเตโก หรือทางประเทศเกาหลีก็มีลักษณะคล้ายกับของจีน แต่ลักษณะของลูกตะกร้อแตกต่างกันออกไป คือใช้ดินเหนียวนำมาห่อด้วยผ้าสำลีแล้ว เอาหางของไก่ฟ้ามาปักลงไป ในส่วนของทางฟิลิปปินส์ก็นิยมเล่นกีฬาที่ลูกเหมือนตะกร้อมานานแล้ว โดยมีชื่อเรียกว่าซิปัก ตะกร้อแต่เดิมจะใช้หวายถักเป็นลูกตะกร้อ เหตุเพราะว่าประเทศของเราอุดมไปด้วยไม้ไผ่และหวาย แล้วคนไทยก็ยังนิยมเอาหวายมาสานทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆด้วยเช่นกัน แล้วเมื่อเทคโนโลยีได้เข้ามาก็ได้มีการผลิตลูกตะกร้อจากพลาสติก และกลายเป็นที่นิยมใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แล้วล่าสุดการแข่งขันตะกร้อในศึกเอเชียนเกม 2022 ครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน ทีมชาติไทยก็ได้เหรียญทองทั้งสองประเภท คือประเภททีมชาย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียมาได้ และประเภททีมหญิงก็เอาชนะทีมชาติเวียดนามมาได้เช่นกัน นี่ขนาดเล่าไทม์ไลน์แบบคร่าวๆนะครับ เห็นได้ว่ามีการเล่นตะกร้อกันมาอย่างช้านานแล้ว และหลังจากที่แอดได้ดูการแข่งขันตะกร้อในเอเชียนเกม แอดคิดว่าหลายๆชาติที่ไม่รวมประเทศในอาเซียนก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้น ทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น จีน อินเดีย โดยเฉพาะเกาหลีและญี่ปุ่น เขามีพัฒนาการไวมาก เริ่มติดอันดับต้นๆของวงการเซปักตะกร้อแล้ว พวกเขาเริ่มเล่นได้ดีขึ้นทั้งเทคนิครวมทั้งทักษะของผู้เล่นแต่ละคน ในส่วนของทางด้านยุโรปและอเมริกาก็เริ่มมีผู้เล่นมากขึ้น ซึ่งทำให้เราเองก็ต้องซ้อมอย่างหนัก และต้องพัฒนามากขึ้นเช่นกัน และที่สำคัญอย่าประมาทว่าเราคือเบอร์หนึ่ง แต่ถ้ารักษาไว้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่กีฬาประจำชาติ จะแพร่หลายไปทั่วโลกที่เป็นเหมือนมวยไทยที่สร้างชื่อไปก่อนแล้ว แอดคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ เรามาลองฟังคอมเมนต์จากชาวต่างชาติกันบ้างนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไร ซึ่งพวกเขาบางคนอาจจะเพิ่งได้เคยดูเป็นครั้งแรก มาที่ท่านแรกเลยนะครับ ฉันเป็นคนอังกฤษที่อาศัยอยู่บนเกาะเล็กๆในประเทศไทย และมักจะเห็นคนเล่นเกมนี้บนพื้นที่ว่าง ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในโลก และผู้เล่นระดับสูงที่สามารถเตะลูกบอลที่อยู่เหนือหัวข้ามตาข่าย เพื่อให้ลูกบอลตกลงไปอีกด้านหนึ่งได้สบายๆ พวกเขาสามารถกระโดดขึ้นไปเตะได้หรือใช้พื้นรองเท้าแตะเพื่อหยอดลูกได้ น่าทึ่งมาก ลูกบอลของพวกเขาทำจากหวาย หรือพลาสติก และมีความแข็ง ฉันชอบดูเกมนี้นะ ท่านต่อมา ไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับกีฬาประเภทนี้มาก่อนเลย ดูเหมือนเป็นลูกผสมระหว่างวอลเลย์บอล ฟุตบอล และศิลปะการต่อสู้ และการเล่นในสนามเล็กๆ แบบนี้ได้ ระดับทักษะความสามารถจัดอยู่ในขั้นสุดยอด ท่านต่อมา คนพวกนั้นเหมือนซูเปอร์แมนเลย ทั้งแรงและพลังที่พวกเขาใช้ในการเล่นเกมนี้ มันบ้าไปแล้ว ท่านต่อมา อาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 8 ปีแล้ว และเด็กนักเรียนของฉันก็เล่นมันเกือบทุกวัน น่าทึ่ง ต้องชื่นชม ท่านต่อมา ในฐานะคนที่เล่นฟุตบอลมา 30 ปีแล้ว และพยายามเตะลูกจักรยานอากาศไม่กี่ครั้ง นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันคงทำให้ตัวเองบาดเจ็บภายใน 10 นาทีสำหรับเกมนี้อย่างแน่นอน ท่านต่อมา โอ้เพื่อน ฉันหวังว่าจะมีวิธีดูการแข่งขันกีฬานี้ทางทีวีที่นี่ในยุโรป ฉันสามารถดูเรื่องนี้ได้ทั้งวัน มันเป็นส่วนผสมของวอลเลย์บอลที่ฉันชอบ และการแสดงผาดโผนที่น่าทึ่ง คงจะตื่นเต้นน่าดูมาก ท่านต่อมา ฉันเคยเห็นรูปแบบดั้งเดิม ที่ผู้เล่นแต่ละคนถือสิ่งที่ดูเหมือนเข็มขัดยาวๆ ที่ทำจากเปลือกไม้แห้งหรือเชือกหวาย แล้วตีให้แตกเหมือนแส้ทุกครั้งที่เตะลูกหวาย ฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่เห็นมันเมื่อย้อนกลับไปในยุค 80 ระหว่างการสาธิตเทศกาลวัฒนธรรม อันนี้แอดก็ไม่เข้าใจว่าที่เขาพูดถึงนี่คือกีฬาที่เกี่ยวกับตะกร้อหรือเปล่า ท่านต่อมา น่าทึ่งมาก ฉันชอบมันทันที แต่ถ้าเล่นดูเหมือนว่ามันจะเป็นอันตรายกับฉันมาก คุณไม่สามารถเล่นได้เกิน 10 ปี โดยที่จะไม่ทำให้กระดูกหัก พวกเขาไม่มีแม้แต่เครื่องป้องกัน ฉันอยากเห็นลูกเตะเหนือศีรษะแบบนี้ในฟุตบอลทีมยุโรป อเมริกา แอฟริกา และควรแข่งกับทีมไทย และอินโดนีเซียที่มีผู้เชี่ยวชาญทางศิลปะแบบนี้ ท่านต่อมา ฉันจำได้ว่าเคยไปร้านอาหารไทย และพวกเขาก็กำลังฉายเกมแบบนี้ แบบชัดๆเต็มจอขนาดใหญ่ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ท่านต่อมา ฉันย้ายมาจากแคลิฟอร์เนียและรู้สึกแปลกใจระหว่างเรียนมัธยมต้นในปี 98 ครูให้เราเล่นตะกร้อหนึ่งภาคเรียนในวิชาพละ ท่านต่อมา ฉันอยากรู้ว่าคนที่จะเล่นต้องมีความชำนาญขนาดไหนถึงพอที่จะเล่นได้ ต้องใช้เวลาหลายปีไหมในการฝึกฝนเพื่อเข้าร่วมลีกระดับต้น ท่านต่อมา กีฬานี้น่าจะอยู่ในโอลิมปิกได้รับความสนใจจากทั่วโลก และมีอุปกรณ์พื้นฐานให้ ท่านต่อมาได้มาตอบกลับว่า เป็นที่เข้าใจได้ว่าเซปักตะกร้อนั้นแตกต่างจากฟุตบอล ตรงที่ต้องใช้ความอดทนระดับสูงเท่านั้น นอกเหนือจากความอดทนสูงสุดที่ต้องใช้ ก็ต้องมีจังหวะและความแม่นยำมาก ดังนั้นรูปแบบของกีฬาจึงเป็นอุปสรรคต่อความนิยม เพราะหลายคนอาจเต็มใจที่จะวิ่งเหยาะๆบนหาดทรายที่ไม่มั่นคงทุกวันเพื่อเพิ่มความทนทาน แต่มีน้อยคนนักที่เต็มใจจะเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อให้มากสุด หรือฝึกเท้าเพื่อจับลูกบอล เพิ่มความตื่นตัวตลอดเวลา และเรียนรู้ท่ากายกรรม ท่านต่อมา กีฬานี้ยังไม่ค่อยนิยมนัก ฉันพอจะรู้จักคนที่สามารถเล่นได้ และฉันก็ประหลาดใจมาก ฉันเองก็พยายามเล่นด้วย แต่แค่ตีลังกาง่ายๆก็ยังทำไม่ได้ ท่านต่อมา นักกีฬาฟุตบอลพูด เมื่อนักฟุตบอลใช้ลูกเตะโอเวอร์เฮดนั่นเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม แล้วคุณล่ะ นักกีฬาเซปักตะกร้อตอบกลับ นั่นเป็นเรื่องปกติสำหรับฉัน ท่านต่อมา ให้ตายเถอะ ฉันไม่เคยเห็นการตีลังกากลับหลังมาก่อน นั่นเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ท่านต่อมา เหลือเชื่อมาก น่าทึ่งจริงๆ ว้าว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ขอชื่นชมมืออาชีพและทุกคนที่เล่นกีฬาที่น่าทึ่งนี้ อย่างที่แอดเคยบอกนะครับว่า ตอนนี้มีผู้ให้ความสนใจกับกีฬาเซปักตะกร้อเริ่มจะมีเป็นจำนวนมาก เริ่มมีการเรียนรู้ฝึกทักษะ ท่วงท่า การเตะ การโหม่ง ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นการเล่นที่ชาวต่างชาติเคยใช้อยู่แล้วจากกีฬาฟุตบอล เพียงแค่ค่อยๆนำทักษะนี้มาใช้ เมื่อชำนาญก็จะเก่งไปอีกระดับหนึ่ง แล้วยิ่งประเทศที่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีก็จะมีภาษีที่ดีกว่า หรือประเทศที่มีนักกีฬาที่มีความยืดหยุ่นของร่างกาย และความแข็งแรงสูง ก็จะเริ่มมีโอกาสเช่นกัน แต่ข้อดีของโซนเอเชียอาคเนย์บ้านเรา คือมีการเรียนการสอนวิชาตะกร้อตั้งแต่ชั้นมัธยม หรือในชั้นประถมทำให้เรียนรู้ได้เร็วและมีเวลาในการพัฒนาได้มากกว่า เพราะได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งแอดเองก็เคยได้เรียน ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวก็ตาม แต่แอดก็ชอบดูการแข่งขันนะครับ ยิ่งการพบเจอกันระหว่างไทยกับมาเลเซียด้วยแล้ว จะเป็นการเล่นที่ดุดัน สนุก แถมมีการแสดงท่าทางล้อเลียนเมื่อทำแต้มได้ สร้างความสะใจให้ทีมและสร้างความกดดันและเร้าอารมณ์ให้กับฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเซปักตะกร้อที่ดังไกลไปทั่วโลก สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเพื่อจะได้คอยเตือนว่ามีเรื่องเล่ามาใหม่มาเล่าให้ฟัง และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ